บุ๊กลูกอยากได้อะไรลูกบอกพ่อมาได้เลยนะลูก
ครับพ่อ
ลูกอยากได้โน้ตบุ๊กใช่ไหม PlayStation ใช่ไหมพ่อเตรียมทุกอย่างไว้ในห้องหมดแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพ่อมีพ่อแบบเนี้ยผมรักตายเลย
แต่พ่อจะไม่อยู่สัก2-3 วันนะพ่อจะไปต่างจังหวัด
โอเคครับพ่อ เอาชน วันนี้กูเลี้ยงเองพ่อกูไม่อยู่บ้าน
เฮ้ยจริงเหรอวะ
แน่นอนอยู่แล้วระดับกู
งั้นวันนี้กูเต็มที่เลยนะเว้ย แม่งกูแดกแต่น้ำแดง จนกูจะเป็นกุมารอยู่แล้ว
เช่น
เฮ้ยมึงเห็นสาวตัวนั้นไหมถูกใจมึงบ้างไหม
เฮ้ยกูหล่อเลือกได้แถมมีเงินอีกมันใช่เหรอ
เฮ้ยพี่ดูตรงนั้นดิมองพวกเราตื่น
เห็นหลายรอบละ
ฉันว่ามันมองพวกพี่นั่นแหละ
ก็พวกพี่มันสวยกันแบบเรียบๆสวยแบบไม่มีด่างไง
ยังไง
แม่พี่คงจะหมดอีกหลายตังค์นะ ทั้งปากเอ่ยฟันเอ่ย
ก็ดีเหมือนกันนะจะได้สวยหมด แนะนำอะไรให้เอาไหม
ว่ามา
ตัดคอไปเลย
มึงนี่นะแทงใจดำหมู่บ้านกูอ่ะเขามองกูตั้งแต่หัวซอยยันท้ายซอย
จ้าแม่คนสวย
เฮ้ยลูกพี่ เขามองมาที่ผมว่ะสงสัยจะหลง เพราะความหล่อของผมแน่เลยอ่ะ
โอ้ยอ้วนกูเห็นวันๆอ่ะมึงจะแดกอย่างเดียวเลย
เพื่อสุขภาพ เดี๋ยวมันก็สูงเอง
เฮ้ยหยุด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  ถ้าพวกมึงอยากรู้ความจริงก็เข้าไปจีบเลยดิวะ
เฮ้ยจริงเหรอพี่ เฮ้ย
ช่วงนี้ร้อนว่ะ เมื่อวานหมามันเห่าก็เลยซื้อทองให้มันเป็นหนึ่งเส้น ขนาดตุ๊กแกร้องเนี่ยพี่ยังซื้อที่ข้อปากทองให้มันใส่เลย
โคตรรวยเลยอ่ะ
โอ้โหพูดถูกใจไว้คนละแบงค์
โหพี่เนี่ยรวยจริงๆเลย
พูดถูกใจเอาไปอีกพัน
โอ้โห แล้วของผมอ่ะ
ของเองเดี๋ยวก่อน เฮ้ยบุญไร
พี่แม่งโคตรสุดหล่อเลยว่ะ
แน่นอนแล้วเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกัน
ได้
คนจนไม่พบ
เดี๋ยวนะ
ไอ้พวกเนี้ยหลอกไม่ยาก
หมดตัวแน่
ไอ้สามคนนั้นน่ะ หลอกไม่ยาก
เธอเนี่ยแน่จริงๆเลย
ฉันน่ะให้เด็กฉันใส่ยาให้พวกมันกินแล้ว
คืนเนี่ยเสร็จกูแน่
เฮ้ยมึงนี่แน่จริงเลยนะไอ้อ้วน
หุ่นเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวมันก็ยืดเอง
เฮ้ย วันนี้เต็มที่ เงินเยอะเว้ย
เป็นไง แผนฉัน
เธอเนี่ยสุดยอดจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวเราอ่ะเอาเงินนี่ไปเที่ยวกันต่อ แล้วปล่อยพวกนั้นอ่ะ โง่อยู่งั้นแหละ ไปดิ
ไป
ไปกัน
ลูกพี่ผมโคตรอายเลย
เอาไงดีวะ
เออไปเถอะป่ะ
เฮ้ย
เอ้า ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก เสื้อผ้าหายไปไหนหมด
พวกผมโดนหลอกครับ
เอ้าใครหลอกอะ
ผมขอโทษครับพ่อ ผมหลงผิด ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไปหาเสื้อผ้าใส่กันก่อนไป